สวัสดีครับตอนเช้าๆพี่น้องชาวเรือ Facebook Fanpage ช่อง YouTube อ.เดี่ยวท่าวัดครับวันนี้ ได้มีโอกาสพาพี่น้องมาลงตะข่ายนะครับเมื่อตอนเย็นนะครับไม่ได้ถ่ายทำไม่รู้ว่าบรรยากาศฝนตกฝนครึ้มนะครับก็เลยไม่กล้าที่จะถ่ายทำมาลุ้นกันเลยครับตอนเช้าๆว่าจะมีตัวสักกี่ตัวจะมีแต้มให้ชมไหม จะได้ กับข้าวตอนเช้าไหมครับไปครับลุยกันเลย เอา แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง เป็นตะเพียนครับนี่ มีปลาตะเพียนให้ด้วยครับ เช้านี้ หนึ่งแต้มสวยๆครับ นี่ครับ ได้กับข้าวแล้ว มีกันต่อครับ โอ้ยมีแต่หิน มาที่ไงเลย ตัวเดียวทั้งคืน น้อง ผูหอดปะตอง นี่ปะตองครับนี่ครับ เป็นลาบนี่ ลาบป้าซุกนี่ ลาบซุกเอา โอ้ มานดีแท้ปะตอง มีไผเอาบ่มันคิดคือบ่เฮา เอา ว่ากันไป ตรงครับ เอา ประมาณครับปันใด กัดเละใบไม้ ไป รุ่นอันต่อไปครับ สิตุกน้ำตุกตัวนี้ อีบไม่พออีกไง มันมีแต่ปลาหน่อยๆวะ จุกครับ ถูกแต่ต้นใดกับปลาตองครับ แต่ เมื่อคืนมากนี่ เกือบเน่า เอา ก็ถือว่ายังครับยังไม่เน่า มีแต้มมีแต้มอยู่เอา ว่ากัน ปลาตองอีกหนึ่งตัว มันอาจจะมีปลาตะพงปลาตะเพียนเนี่ยนะ ดีเหลือเกินปะการัง มีปลาตะเพียนใหญ่ๆบ้างบ่ หอยใต้ยังถือ ตายแล้ว ให้ถือป้าไปได้ถือไม้ บ่ไม้ก็หินบ่หินก็ไม้ มองขี่มาใส่วะ 3 เซน ถือปลาดีก็นี่ไปเลยที่ครับ ปลาตองอีกแล้ว เมื่อแล้วบ่น้ำมูลนี่ มองนี่ คือหมานแท้ปลาตอง กับหิน ไปยัง โจก มีสองอย่างนั่นเนาะ คุณเอ้ย เอา ดีปลาแห้วนิดนึง อย่างน้อยยังเห็นตัวนะ ไม่เห็น ถ้าไม่เห็นเลยนี่แย่ นานแท้ ไม่ได้หมานปลา หอยใต้ยัง หมานเนาะ หมานอดหอยใต้สิ ไม่ใช่แล้ว สิหากินพอซ้ำนี่บ่ หมดกัน พี่น้องมาสรุปผลงานกันครับ ก็ถือว่า มีผลงานให้ชมครับไม่มากครับพี่น้องนี่ครับ ได้อยู่ครับ10 กว่าตัวก็ พอได้ไป ทอดอยู่ครับก็มีตะเพียนนะครับเนี่ย ใส่สวยๆครับปลาจุก ก็มีครับปลากระมัง นะครับ ถือว่ายังมีผลงานให้ชมครับ นี่ครับใส่สวยๆครับยามเช้าครับ สำหรับ EP นี้ครับก็ขอฝาก การดักตะข่ายนะครับ คลิปนี้ก็ ถือว่ามีผลงานให้ชมบ้างครับอาจจะไม่มากไม่น้อยก็อย่าลืมEP ต่อไปครับจะได้ ทำอะไรก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ ได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับ EP นี้กล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ